จะบอกอะไรให้นะ ฉันพูดอะไรนะก็เชื่อไปหมดทุกอย่าง ไว้ใจฉันสุด
แต่ก็น่าจะโง่จริงนะ ปล่อยให้พนักงานอย่างแกเนี่ยโกงมาได้โดยแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
เบลทำงานที่นี่มาก็ตั้งปีนึงแล้ว เบลคงจะไม่โกงเราหรอก
อยากรู้ไหมคะว่ามันมาจากไหน มาจากการขายวุ้นกะทิเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่โง่แจกสูตรฉันฟรี นี่นะคะได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอาม่าวันนี้รับอะไรดีคะ
เอาวุ้นกะทิหนึ่งกล่องจ้า
ได้เลยค่ะรอสักครู่นะคะ ได้แล้วค่ะวุ้นกะทิสี่สิบบาทนะคะ
อ๋อไม่ต้องใส่ถุงจ้ะเดี๋ยวทานเลย
ได้เลยค่ะ
จ้ะ
นี่เลยค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้น้อยจังเลยน้อยชิ้นมากเลย
ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีช่วงนี้วัตถุดิบราคาขึ้นนะคะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้อะไรอะไรมันก็แพงเนาะ ไม่ไหว
เมื่อกี้ลูกค้าประจำเขาบ่นอะไรอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณนุชพอดีอาม่าเขาอยากจะรูดบัตรอะค่ะแต่ว่าบอกไปแล้วค่ะว่าร้านเราไม่รับรูดบัตรค่ะ
ฮะ โห วุ้นกล่องละไม่กี่สิบบาท นี่จะรูดบัตรเลยเหรอเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณแพทเบลอธิบายไปแล้วค่ะอาม่าเข้าใจค่ะ
เบลนี่เก่งเนาะ นี่นุชสามารถทิ้งร้านไว้กับเบลได้แล้ว จัดการทุกอย่างเป็นหมดเลย
ขอบคุณมากนะคะต่อไปนะคะเบลจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ
จ้ะ เบล
ค่ะ
วุ้นวันเนี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เอาเข้าตู้ได้เลย
ได้เลยค่ะคุณนุชไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวเบลจัดการให้ค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ
จริงๆวันหลังสอนเบลทำวุ้นก็ได้นะคะคุณนุชจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเพิ่มค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
ไม่ได้นะนุช มันเป็นสูตรลับนะ นุชก็รู้นี่ว่าใครมากินวุ้นร้านเราก็ติดใจกันหมดอ่ะ ไม่งั้นจะขายดีแบบนี้เหรอ
เอ่อ งั้นเดี๋ยวพวกพี่ขอตัวก่อนนะ ฝากร้านด้วยนะ
ได้เลยค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ
ไปกันเถอะ
แม่ค้าเอาวุ้นกะทิกล่องนึง
ได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ
ทำไมมันน้อยแบบเนี้ยมันไม่พอขายแกเอามาเยอะๆดิ
เออ ฉันรู้แล้ว เอาไปแค่นี้ก่อนไป เดี๋ยวฉันค่อยเอามาเพิ่ม
เออเออ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เอาวุ้นกะทิสองกล่อง
วุ้นกะทิสองกล่องหมดแล้วนะคะ
อ้าวทำไมหมดเร็วจังเลย ยังไม่ทันเที่ยงเลยวันเนี้ย
ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีวันนี้ขายดีมากๆเลยค่ะ
อดกินเลยนะผิดหวัง
ไว้กลับมาใหม่นะคะ
เซ็งจังเลยทำไมมันหมดเร็วขนาดนี้มันไม่น่าเชื่อเลย
วุ้นกะทิจ้าวุ้นกะทิวุ้นกะทิไหมจ้าสามสิบบาทจ้า
ตาเหมือนกันเลย อร่อยหรือเปล่าเนี่ย
ชิมได้นะจ๊ะยาย
ลองชิมหน่อยนะ เหมือนร้านดังเลย มีแค่สองกล่องแค่นี้เหรอ
ใช่จ้า
ยายเหมาหมดเลย
เหมาหมดเลยสองกล่องนะจ๊ะยาย
อืม ทำไมไม่ทำมาเยอะๆล่ะ วันหลังทำมาเยอะๆนะ ยายจะมาอุดหนุนอีก
ได้จ้ะไม่มีปัญหาค่ะ
เพราะเหมือนกันเลย
นี่จ้ะยายหกสิบบาทจ้า
อาจารย์นี่จะตัง
ค่ะ
วันหลังทำมาเยอะๆนะ ยายจะมาอุดหนุนอีก
ได้ค่ะยาย
อร่อยเหมือนกันเลย
เป็นไงเบล วันนี้ขายหมดไหม
วันนี้ของเหลือเยอะเลยค่ะคุณแพท
ได้ไงอ่ะปกติขายหมดตลอดนี่
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณนุช ข้างร้านก็มาบ่นเหมือนกันค่ะว่าของเหลือเต็มเลย
นุชแล้ววุ้นเหลือแบบนี้จะทำไงอ่ะ ปกติไม่เคยเหลือเลยนะ
ก็คงต้องทิ้งแหละพี่แพทเราไม่เอาของเหลือมาขายลูกค้าหรอก
ทิ้งเหรอ นุชนี่เงินทั้งนั้นเลยนะ
งั้นคุณนุชคะ เบลขอเอากลับไปที่บ้านให้คนที่บ้านกินได้ไหมคะ เพราะว่าคนที่บ้านไม่ได้กินของดีๆแบบนี้เลยค่ะ
ได้สิแต่ว่าเยอะขนาดเนี้ยจะกินหมดเหรอ
หมดแน่นอนค่ะ เพราะว่าที่บ้านเด็กๆเยอะมากเลยค่ะ น่าจะชอบกัน
จะทิ้งก็เสียดายให้คนกินดีกว่าเนาะ
นี่นุชทำแบบนี้ไม่ได้นะ ของเหลือไม่ควรให้พนักงานเอากลับบ้าน แล้วรอบหน้าเขาแกล้งขายไม่หมดทำไงอะ
เชื่อสิเบลไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก
อัน อ่ะ วุ้น
เฮ้ยแกแกโกงมาได้หลายกล่องเลยเหรอแกนี่เป็นขี้โกงสุดๆไปเลยอะ
นี่แกชมหรือด่าฉัน
แล้วนี่เจ้าของไม่รู้แน่นะ
มันก็แน่อยู่แล้วสิ เจ้าของนะมันโอ๊ยโง่จะตาย จะบอกอะไรให้นะ ฉันพูดอะไรนะก็เชื่อไปหมดซะทุกอย่าง ไว้ใจฉันสุด
แต่ก็น่าจะโง่จริงนะ ปล่อยให้พนักงานอย่างแกเนี่ยโกงมาได้โดยแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
เอองั้นฉันไปก่อนนะ อย่าลืมมาวุ้นแช่ด้วย
อืม เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วห้องฉันมีตู้เย็นที่ไหนล่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขายหมดวันเดียวเอง
เบล
คะคุณนุช
เดี๋ยววันนี้ฉันจะสอนทำวุ้นนะ
จริงเหรอคะคุณนุช
นุช นี่ ทำไมทำอะไรไม่ปรึกษาพี่เลยอะฮะ สูตรวุ้นร้านเรามันเป็นความลับนะจะไปบอกคนอื่นได้ไง
นี่พี่แพท หนูเชื่อใจเบลนะ เบลทำงานที่นี่มาก็ตั้งปีนึงแล้ว เบลคงจะไม่โกงเราหรอก
นี่นุช จะทำอะไรเนี่ยคิดดีๆก่อนนะ พี่ว่าอย่าเลย
หนูจะได้เอาเวลาไปดูแลพี่แพทไงคะ
คุณแพทคะเบลสัญญาเลยค่ะว่าเบลจะไม่มีวันทรยศคุณนุชแน่นอนค่ะถ้าเบลทำนะคะขอให้เบลมีอันเป็นไปเลยค่ะ
เห็นไหม เบลอะไว้ใจได้
ตามใจแล้วกัน
มา อันดับแรกนะ ก็เอาน้ำร้อนต้ม อุณหภูมิแบบไม่ร้อนมาก เวลาป่านนี้ละทำไมเบลยังไม่มาทำงานอ่ะ ฮัลโหลเบล
คุณนุชคะหนูขอลาออกค่ะพอดีแม่ป่วยต้องกลับต่างจังหวัดอะค่ะ
เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เออ
ว่าไงอะนุช
คือ เบลโทรมาขอลาออกค่ะ บอกว่าแม่ป่วยต้องกลับต่างจังหวัด
นี่ไง เห็นไหมนุช พี่บอกแล้วว่าไว้ใจไม่ได้อะ แล้วนี่ทำไง ได้สูตรวุ้นไปแล้วก็หนีไปเลย
แม่เบลอาจจะป่วยจริงๆก็ได้นะคะพี่แพท
ช่วงนี้วุ้นก็ขายไม่ดีอยู่แล้ว ยังต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อีก
วุ้นกล่องจ้า
อ๋อ พี่แพทคะวุ้นกล่อง
ได้ครับ
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ขายดีไหม
ไม่ได้เลยอะค่ะ เงียบมากเลย
ฉันนึกไว้แล้วเชียว
หมายความว่าไงครับ
ฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี เดี๋ยวพาเธอสองคนไปดูเห็นกับตาดีกว่า
ได้ครับ
วุ้นค่ะวุ้นกะทินะคะสามสิบบาทเท่านั้นเลยค่ะ
เบล
ได้แล้วจ้าสองกล่อง
ทีแรกอะนะฉันก็จะไม่ไปซื้อร้านเธอหรอก เพราะร้านเนี้ย
หนูเอากี่กล่องจ๊ะ
ขายถูกกว่า
ได้เลยจ้ะ
แล้วรสชาติเหมือนกันเลยฉันน่ะสงสารพวกเธอกลัวร้านจะเจ๊งฉันก็เลยไปซื้อ <sighs> แต่ไม่น่าเลยนะ
ไม่น่าเลยอะไรคะ
ก็เมื่อก่อนเนี่ยร้านเธอดังเพราะวุ้นซึ่งรสชาติไม่เหมือนใครเลยมันอร่อย แต่พวกเธอไม่น่าคิดสั้นเลยนะ
คิดสั้น ยายหมายความว่าไงครับ
ก็พวกเธอไปขายสูตรให้ลูกน้องเธอ มาทำวุ้นอะขายแข่งกับพวกเธอไง แล้วก็ขายถูกกว่านะ รสชาติเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย
นุชผิดเองอะนุชโง่เองที่สอนสูตรให้เบลไปอะ นุชโง่เองอะพี่แพท
วุ้นจ้าวุ้นสามสิบบาทนะจ๊ะ
เบล ทำไมทำแบบนี้อะ ไหนบอกว่าลาออกเพราะแม่ป่วยไง เธอนี่มันเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆนะ เลี้ยงหมาหมามันยังเชื่องกว่าเธอเลย พวกเราอุตส่าห์เอ็นดูเธอเหมือนน้องสาวคนหนึ่งแต่ที่ไหนได้ ดันมาหักหลังพวกเราซะเองอะ เลิกขายไปเลยนะ พวกเธอไม่มีสิทธิ์เอาวุ้นสูตรพวกเรามาขาย
ไม่ ใครใช้พวกแกโง่บอกสูตรฉันเองล่ะ อีกอย่างนะสูตรการทำขนมเนี่ยพวกแกก็ไม่ได้จดลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นถ้าฉันจะขายมันก็ไม่ผิด
ใช่ พวกแกมันโง่ แต่ก็ขอบคุณนะที่ให้อาชีพพวกฉันอะแถมขายดิบขายดีซะด้วย
คุณนุชคะ ดูนี่สิคะ เงินเนี่ยเป็นปึกๆเลยนะคะอยากรู้ไหมคะว่ามันมาจากไหน มาจากการขายวุ้นกะทิเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่โง่แจกสูตรฉันฟรี อ๋อเฮ้ยลืมบอกไปเลย ว่าตอนเนี้ยฉันเนี่ยรวยรวยเลยค่ะ
เธอนี่มันเนรคุณจริงนะ คอยดูเถอะ เดี๋ยวเวรกรรมก็จะตามทันทำมาค้าขายแล้วก็เจ๊งไปหมดนั่นแหละ
มาสิ พวกฉันรออยู่ พวกฉันไม่กลัวโว้ย
นี่ วุ้นที่ฉันซื้อไปเมื่อวานน่ะมันบูดนะ ทำไมเอาของแบบนี้มาขายให้ลูกค้าล่ะ
นี่เจ๊ วุ้นเนี่ยเพิ่งทำสดใหม่ๆมันจะเสียได้ไงเจ๊ลืมแช่หรือเปล่า
ตลกแล้วฉันซื้อไปปุ๊บก็เปิดกินปั๊บเลยแล้วมันเหม็นบูดหึงขนาดนั้นจะมาเสียที่ฉันได้ยังไงมันก็เสียมาจากร้านเธอนี่แหละนี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงเอาของเน่าของบูดมาขายลูกค้าต่อไปฉันไม่มาซื้อแล้วนะแย่
อัน นี่แกลืมเอาวุ้นแช่ตู้เย็นหรือเปล่า
ฉันไม่ได้แช่ก็ห้องฉันไม่มีตู้เย็นนี่
โธ่อันนี่มันเป็นวุ้นกะทินะไม่แช่มันก็ เสียดิ
เดี๋ยวนะ นี่แสดงว่าวันก่อนที่วุ้นเหลือแล้วเธอเอากลับบ้านเนี่ย เธอเอาไปขายเหรอ
แล้วไง ถ้าใครใช้พวกแกโง่เองล่ะ แล้วรู้ไหม ว่าทำไมเนี่ยวุ้นมันอะถึงเหลือเยอะขนาดนี้ เพราะฉันไง
เธอนี่มันโคตรเลวเลย
แล้วใครแคร์อะ
เฮ้ย มานี่มานี่
อะไรวะ
มา
ไม่กูไม่ให้
โจร มันหนีไปแล้วพี่แพทคะเราทำยังไงดีอะ
โอ้ยโอ้
แบบนี้แหละ เขาเรียกว่ากรรมตามสนอง
เบล เธอจำได้ไหมที่เธอสาบานกับฉันไว้ ว่าถ้าเธอทรยศฉัน มันจะเป็นยังไง เธอคงสำนึกแล้วใช่ไหม ฮัลโหลสวัสดีค่ะ กู้ภัยใช่ไหมคะ พอดีว่ามีคนถูกทำร้าย อาการเจ็บปางตายอยู่ที่ถนนประชาชื่นแยกสองค่ะ ฝากคนมาดูด้วยนะคะ
โอ้ยเจ็บ
ไปกันเถอะค่ะ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของเราด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องประชาชื่นสตูดิโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราครับ